สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรเคลียร์ตู้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามสิบหก นะคะ โปรเคลียร์ตู้ก็เป็นไม้ราคาหลักสิบนะคะ ก็เริ่มที่ สามสิบห้า บาท สามต้นร้อยเนาะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไม่เกินนี้นะคะ แต่วันนี้ก็อาจจะมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นราคาหลักร้อยเนาะ ก็จะมีเหนือดวงนะคะ วันนี้จะมีเหนือดวงกระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันนะคะ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ปูจะพามาดู สามสิบห้า ก่อนนะคะ ค่าจัดส่งมาเหมาวันนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ อ่า วันนี้ปูมีมีมาให้เลือกสองอย่างนะคะ ถ้าอยากให้ส่งแบบกล่องก็ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าอยากให้ปูจัดส่งแบบตะกร้าให้ก็จะเป็นค่าจัดส่งอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ เหมาเหมาเลยทั้ง โอนและปลายทางนะคะ ราคานี้ขั้นต่ำปูขอเป็นสามต้นขึ้นไปนะคะ ปูลงคลิปวันที่ หก ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์นะคะ ถ้าออเดอร์เริ่มล้นก็จะ วันอังคารเนาะ ส่งจันทร์อังคารนะคะ ตามลำดับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ่าปูลืมแจ้ง เบอร์โทรที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือถ้าไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมจะพาไปดูต้นแม่ของไม้บางตัวที่ ลงขายในวันนี้นะคะ มาตัวแรกนะคะ สามสิบห้า บาท ตัวนี้ก็จะเป็น เขื่อนสิริกิติ์นะคะ นี่ก็จะเป็นฟอร์มสามใบแบบนี้นะคะ แต่ไซส์โตแล้วนะคะ เขื่อนสิริกิติ์นะคะ สามสิบห้า นะคะ สามต้นร้อยนะคะ เอาไปปลูกเป็นกอได้เลย นี่นะคะ ส่วนตัวต่อไปตัวนี้เป็นบอนกาบนะคะ สุวรรณคีได้สองต้นเลยนะคะ สามสิบห้า นะคะ ได้ไปสองต้นเลยนะคะ สองต้นนะคะ สุวรรณคีนะคะ เป็นบอนกาบนะคะเนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ สามสิบห้า มาดูตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นหนุมานถวายแหวนนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะคะเนี่ยไซส์นี้เอาไปขึ้นกระถางแปด กระถางสิบได้เลยนะคะ หรือจะเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ สี่สิบห้า บาท ตัวต่อไปเป็นไม้เก่านะคะ โตมากัดสีออกเป็นสีขาวเนาะ เล่าปี่นะคะ เล่าปี่สองต้นในกระถางนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ คุ้มๆเลย เป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เล่าปี่นะคะ ห้าสิบ บาทนะคะนี่ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นเศรษฐีขอนแก่นนะคะ ห้าสิบ บาท ตัวนี้ยิ่งโตใบจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เศรษฐีขอนแก่น โตมาสวยนะคะ ใบเขาจะใหญ่ นี่ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็น นารายณ์เรืองภพ นี่ ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่เนาะ แต่ต้นแม่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กัดขั้นสุดเหมือนกัน เดี๋ยวจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มสามใบหนึ่งหลอด หรือสามใบนะคะ นี่ ก็บางต้นก็อาจจะเป็นสำรองนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น ดาวอังคารนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่สวยนะคะ ดาวอังคารนะคะ ห้าสิบห้าบาทนะคะ ดาวอังคารเป็นไม้หน้าเข้มๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูต้นแม่กันนะคะ สวยไม่ผิดหวังนะคะ ไม้ตัวนี้นี่ มันจะออกด่างๆเปื่อๆแบบนี้นะคะ โตมาหน้าเข้มเลย ส่วนตัวนี้ตัวนี้อึ๊บ นี่ หนุมานสืบมะคานะคะนี่ ไปป้ายแบบนี้เลย อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถเอาไปขึ้น ขึ้นกระถางแปดได้เลยนะคะ ดูไซส์ เจ็ดสิบบาทนะคะหนุมานสืบมะคานะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ จะเป็นฟอร์ม ประมาณสี่ใบแบบนี้นะคะ แต่ป้ายสวยมาก ไซส์ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ไซส์เนาะ ดูไซส์ก่อนโทรมาสั่งซื้อนะคะ แต่ว่าสำหรับปูเองเป็นคนเลี้ยงบอนปูก็ไม่ใช่ baby เนาะ นี่นะคะ แต่ถ้าท่านไหนมีตู้อบก็ใส่ตู้อบไปได้เลยสบายๆนะคะ เนี่ยเพชรบ้านปทุม วันนี้จะอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมเนาะ ไม้บางตัวราคาแต่ละคลิปอาจจะไม่เท่ากันนะคะ นี่ก็อยู่ที่หน้าไม้บ้าง ขนาดไซส์ไม้บ้างนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ นี่ป้ายสวยๆเลยสี่สิบบาท ส่วนตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น ปีมะโรงนะคะ หน้าหวานๆเลยปีมะโรงจะอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะคะ ปีมะโรงนะคะ นี่ปีมะโรง หน้าหวานๆเลย นี่ ตัวต่อไปตัวนี้ก่อน ตุลาการนะคะ เนี่ยตุลาการสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทเป็นไม้ทรงใบพัด หน้าเข้มนะคะ โตเต็มที่ก็จะเป็นแดงแบบ ด่างๆเปื่อๆสีดำมานะคะ หน้าเข้มคือสวยนะคะ นี่สี่สิบบาทนะคะ ตุลาการ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นรักเอยนะคะ นี่รักเอยนี่ด่างแบบนี้เลยด่างทุกใบเลย นี่นะคะ รักเอยจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ รักเอย นี่ดูหลอดใหม่ ด่างทุกใบนะคะหกสิบบาทสำหรับรักเอยนะคะ ก็จะมีประมาณ สามสี่ ต้น นี่ รักเอย ต้นต่อไปวันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ มีมาแบ่งหลายกระถางเลยนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นี่สวยๆเลยไซส์ก็จะประมาณนี้ ดูไซส์ก่อนตัดสินใจโทรมาสั่งซื้อนะคะ นี่ สวย สวยมาก ดารานพรัตน์นะคะ นี่หกสิบบาท ส่วนตัวต่อไปจะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวห้าสิบบาทดูความป้าย สวยมาก เจ้าสาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะว่าเป็นอมตะก็ได้นะคะ นี่ เจ้าสาวนะคะ ห้าสิบบาท ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นนารีบูรพาเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ หกสิบห้าบาท นี่นะคะ นารีช่วงนี้สวย นะคะ นี่หน้าฝนสวยสวยนารีบูรพาบูรพานะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอขึ้นกระถางใหญ่เลย นี่นะคะ หกสิบห้าบาท นารีบูรพานะคะ ตัวต่อไปจะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรนะคะ ตัวแม่ตัวมัมของเหนือดวงนะคะเหนือดวงก็ ผ่าแผงมาจากศิลาเพชรนะคะเนี่ยได้หน้าเหนือดวงมาก็ราคาคือแบบ ก่อนหน้านี้คือแบบสูงละลิ่วเลยนะคะสำหรับเหนือดวงเนาะตัวศิลาเพชรเองจะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะศิลาเพชรนะคะสี่สิบบาท ตัวต่อไปก็จะเป็นตับเดือนนะคะตับเดือน มกราคมนะคะสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะก็จะเป็นฟอร์มประมาณสามใบแบบนี้ กำลังน่ารักเลยไม่ใช่เบบีนะคะ สี่สิบบาทนะคะมกรา แล้วต่อไปก็จะเป็นเดือนกันยายนฟอร์มสองต้นในกระถางจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะกันยายนเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะนี่ กันยายนนะคะห้าสิบบาทส่วนตัวต่อไปวันนี้มีมาแบ่ง ไม่เยอะนะคะ อุสามณีนะคะห้าสิบบาทตัวอุสามณีคือรู้อยู่แล้วว่าความสวยโตเต็มที่จะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะอุสามณี นี่ ตัวต่อไปจะเป็นปวงชนนะคะปวงชนจะเป็นไม้แดงป้ายเขียวนะคะ นี่นะคะปวงชนนะคะไม้แดงป้ายเขียวสี่สิบบาทนะคะปวงชน นี่ก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ แต่ละ อี พี ก็ออกไปทีละหกเจ็ดกระถางเนาะตัวต่อไปจะเป็นไผ่ด่างนะคะก็ในนามไผ่ด่างเลย ด่างทุกใบนะคะสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะไผ่ด่างนี่ ไผ่ด่างนะคะสี่สิบบาทเอาไปปลูกเป็นกอได้เลยนะคะไผ่ด่าง ส่วนตัวต่อไปตัวนี้มันเป็นฟอร์มกอเลยอ่ะ นะ มันก็คิดไม่ถูกเนาะเอาไว้ก่อนก็ได้ เอาเป็น ต้นเดียวดีกว่า ดาบนายพันเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะดาบนายพันนะคะห้าสิบบาทเป็นไม้เก่านะคะโตเต็มที่จะใบยาวกว่านี้อีกเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เลยนะคะดาบนายพันนะคะห้าสิบบาท มาดูตัวต่อไปตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะใบจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะโตมาสีสันสดใสนะคะห้าสิบบาทหนึ่งตะวันพันดาว ตัวต่อไปพญาครุฑวันนี้เหลือไม่เยอะนะคะประมาณ หกห้าหกกระถางเนาะพญาครุฑนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลย ห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่าพญาครุฑนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้ตัวนี้จะเป็นหงดารุณนะคะจะวันนี้จะมีเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเนี่ย อันนี้คือกัดแล้วแต่ยังกัดไม่สุดนะคะหน้าเขาสองต้นในกระถางนะคะแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทเป็นกอได้เลยนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางก็คือขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ ตัวต่อไปวันนี้ปูมีมาแบ่งหนึ่งกระถาง พรพุทธะเป็นไม้แยกหน่อ ใบมันเยอะเดี๋ยวล่างๆปูดึงออกให้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เหี่ยวนะคะพรพุทธะไม้เหลืองนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะนี่ เป็นไม้แยกหน่อไป up size เดี๋ยวก็โต พดวัดขึ้นเลยเนาะนี่นะคะพรพุทธะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็น หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะนี่ตัวนี้ นอกตู้คือตอบโจทย์มากนะคะสวยมากสีเข้มกว่านี้อีกเยอะนะคะห้าสิบห้าบาทนะคะเผาลงกาอาจารย์เสริมก็จะมีสามต้นนะคะวันนี้ตัวต่อไป หนุมานเหมือนกันแต่จะเป็นประสานกายนะคะมีหนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้นนะคะหกสิบห้าบาทนะคะนี่ ตัวต่อไปจะเป็นเทพเทวานะคะเทพเทวาป้ายนะคะห้าสิบบาทนะคะเทพเทวา ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นพันดาวนะคะเม็ดดาวเริ่มมาแล้วเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะห้าสิบห้าบาทนะคะ พันดาวนะคะ มีสองกระถางนะคะ อี พี นี้ตัวต่อไปตัวนี้มีหนึ่งกระถางสาวนครชัยศรี ดูความด่างเขาอันนี้ใบล่าสุดนะคะหกสิบบาทนะคะ สาวนครเนาะสำหรับเนี่ยตัวนี้เหนือดวงมีมาแบ่งสองกระถาง จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะเนี่ย อันนี้ใบ หลอดใหม่มายังไม่กลางก็ตีเป็นล่าสุดแล้วกัน ป้ายทุกใบนะคะป้ายทุกใบเหนือดวงนะคะเหนือดวงปูแบ่งให้ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับท่านไหนอยากได้แค่เหนือดวงกระถางเดียวก็ส่งนะคะสำหรับเหนือดวงเนาะเพราะถ้าเป็นโปรเคลียร์ตู้หลักสิบก็คือขั้นต่ำสามต้นนะคะแต่ถ้ารับเหนือดวงกระถางเดียวก็ได้นะคะนี่ กระถางละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นี่ ดูป้าย อันนี้กระถางที่หนึ่งอันนี้กระถางที่สองนะคะ นี่นะคะ เลือกดูได้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะโตมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับเหนือดวงนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปจะเป็นนารีสยามนะคะบอนกาบวันนี้จะอยู่ที่ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะไซส์ล้นกระถางสีมาเยอะมากแดดแรงจัดนะคะนี่อ่ะนี่นารีสยามนะคะสี่สิบห้าบาทใครรอเก้าทับนะคะรอได้เลย ตัวต่อไปเป็นมิตรไมตรีนะคะนี่มิตรไมตรีสวยมากดูกระดูกเขาชัดมากสี่สิบบาทนะคะมิตรไมตรีนะคะชื่อเป็นมงคลเนาะมีมิตรไมตรีดีๆเข้ามาในบ้านนะคะ มิตรไมตรี แดดมันแรง ตัวต่อไปเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นวันนี้ให้ในราคาสี่สิบบาทนะคะ เป็นไม้ ใบกลมใหญ่โตขึ้นจะใหญ่กว่านี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะสีก็จะเข้มอีกเยอะเลย จังหวัดขอนแก่นนะคะสี่สิบบาทนี่ ตัวต่อไปจะเป็นพัทยาใบกลมหวานๆสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะพัทยา เนี่ย อึ๊บอึ๊บ นี่นะคะ พัทยาสี่สิบบาท ตัวต่อไปวันศุกร์วันศุกร์สี่สิบห้าบาทนะคะเนี่ย ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะวันศุกร์ยิ่งกัดยิ่งสวยนะคะสี่สิบห้าบาทนะคะวันศุกร์ มาดูตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นราศีมีนนะคะราศีมีนจะเป็นตัว original เลยก็จะมีเป็นด่างป่าปลายนะคะ มันไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นี่ก็จะด่างอย่างนี้กาบก็ด่างนะคะ นี่นะคะ ห้าสิบห้าบาทนะคะราศีมีนมีสองกระถางนี่นะคะห้าสิบห้าบาท ตัวต่อไปยังพอมีนะคะคุณหญิงทองม้วนนะคะห้าสิบบาทนะคะคุณหญิงทองม้วนนี่ นี่นะคะ ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันตัวต่อไปจะเป็น จะเป็นจะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายทุกใบเลยหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะ ห้าสิบห้าบาทนะคะนี่สวยๆเลย ตัวต่อไปมณีมรกตนะคะ คัดหน้าด่างๆมานะคะห้าสิบบาทนะคะสำหรับมณีมรกตนะคะ นี่ ใครไม่ทัน อี พี ที่แล้วนะคะจัดได้เลย อี พี นี้ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นสมบัติสยามนะคะสมบัติสยามหกสิบบาทนะคะดูป้ายสวยมากนะคะสมบัติสยามนะคะ นี่ หกสิบบาทตัวต่อไปเจ้าเงาะนะคะเจ้าเงาะ ไม้หูแบบยิ่งโตหูยิ่งเยอะเขาก็จะมีตั้งแต่ตอนปูเริ่มปลูกเขาเลยนะคะชิ้นผ่า หกสิบบาทนะคะเจ้าเงาะนะคะนี่ เจ้าเงาะนะคะหกสิบบาท ตัวต่อไปนะคะจะเป็นปราสาททองนะคะปราสาททองไม้หน้าแดงๆแบบนี้เลย ห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ไม่ไม่ใช่ทรงสูงเท่าไหร่เนาะปราสาททองนะคะใบแรกๆเยอะๆปุ๊กก็จะดึงออกให้เนาะเพราะว่ามันก็จะเริ่มเหลืองไปนะคะปราสาททองนะคะห้าสิบบาทนะคะนี่ สวยๆเลย มีตัวนี้หนึ่งกระถางนะคะวันนี้เป็นกิตติมาเจจิรานะคะ นี่ไซส์โตๆแบบนี้เลย แปดสิบบาทนะคะกิตติมาเจจิรานะคะมีกระถางเดียว ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสมใจปองนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยโตมาเข้มสวยเลยนะคะแต่ก็เขาจะคล้ายๆกับดาวอังคารแต่ว่ามันจะแตกต่างกันอยู่นะคะเนี่ยสมใจปองนะคะห้าสิบบาท ดูหน้าเพอๆเขาเลยสวย โตมาเต็มที่คือสวยมากนะคะสมใจปองนะคะสมใจปองห้าสิบบาท ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นปัทมราชนะคะ อดีตเคยแรนะคะ ปัทมราชก็จะเป็นออกใบกลมนะคะ โตเต็มที่พื้นจะแดงแล้วก็มีเนี่ยดำๆแบบนี้นะคะ อดีตเคยแรนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ปัทมราชไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมดูไซส์ก่อนเนาะนี่ ใครอนุบาลได้อนุบาลต่อได้เลยนะคะ แต่สำหรับปูเป็นสวนเนาะมีตู้มันก็รอดหมดนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูน อี พี นี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะคะเนี่ยเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ สี่สิบห้า บาทนะคะ อี พี นี้เอาไปปลูกเป็นกอได้เลย ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเฤกษ์งามก็จะเป็นฟอร์มประมาณสี่ใบเนาะ นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ สีเฤกษ์งามก็ดูไซส์ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เอาไปอบต่อได้เลย ไม่มีตู้อบก็หากระมังเล็กนะคะ ใส่แช่น้ำแล้วก็เอาถุงอบไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ ร่างเต็มที่คือสวยมาก ไม่ผิดหวังนะคะ หกสิบบาทนะคะสำหรับสีเลิกงาม นี่ นี่นะคะ ไซส์อาจจะเล็กไปนิดนึง ขอคนรับได้แล้วกันเนาะ นี่นะคะ สีเลิกงาม ตัวต่อไปตัวนี้เศรษฐีเพชรบูรณ์ ดูความด่างเขา สวยมากนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ เศรษฐีเพชรบูรณ์นะคะ เป็นไม้ด่างออกขาวออกเหลืองนะคะ นี่นะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ เศรษฐีเพชรบูรณ์ ตัวต่อไปจะเป็นยักษ์กุเปรันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ ยักษ์กุเปรันสองต้นในกระถางนะคะ แปดสิบบาทนะคะ ปลูกเป็นกอยิ่งสวยนะคะ นี่นะคะ ยักษ์กุเปรันนะคะ แปดสิบบาท ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายเลยวันนี้เก้าทับนะคะ เก้าทับกระถางละห้าสิบห้าบาทนะคะ วันนี้มีประมาณ เจ็ดแปดกระถางเลยนี่นะคะ ความด่างไม่ต้องพูดถึงไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เก้าทับนะคะ นี่หลอดใหม่ นี่นะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้ ก็ขอสงวนในการเลือกเนาะ นี่นะคะ นี่ เก้าทับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่กันเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแม่เศรษฐีขอนแก่นนะคะ เนี่ย ที่ปูบอกใบเขาจะใหญ่กว่าเนี่ย มันมันเกินฝักเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย เศรษฐีขอนแก่น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูน ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีเพชรบูรณ์นะคะก่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ โซนนี้ไม่มีแดดแล้วนะคะเนี่ย สี สีที่ไม่มีแดดก็สวยนะคะ ยิ่งมีแดดเขาก็จะสะท้อนขึ้นมานะคะเนี่ย ใบเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ เนี่ย โตเต็มที่ก็จะสวยมากนะคะ เนี่ย ปูใส่กระถางแปดนะ ปูใส่สองต้นในกระถางนะคะ แต่เนี่ยกระถางเนี้ยคือต้นเนี้ยคือต้นเดียว คือมันก็จะล้นไปเลยนะคะสำหรับหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นดาบนายพันนะคะ ดาบนายพัน ส่วนตัวนี้ อัสดงชงโค จำนวนหมดนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นคือหมดไปตัวนี้ทำยากมาก กว่าจะได้ป้ายชมพูแบบเนี้ย เหมือนผ่าห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ย ได้สิบนิดๆเองนะคะ เนี่ย อัสดงชงโค แต่ตัวนี้ที่มีในคลิปก็คือจะเป็นดาบนายพันนะคะ เนี่ยใบแข็งก้านแข็ง ตัวนี้จะเป็นเหล้าปี่นะคะ เนี่ยยังกัดไม่สุดเลย แต่ใบล่างๆมันเหลืองนะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ มันอยู่ในตู้เนี่ย เหล้าปี่นะคะ ก็จะกัดมาแบบนี้ เหล้าปี่นะคะ ไม้เก่า เนี่ย ส่วนตัวนี้จะเป็นดาวอังคารนะคะ เนี่ยดูต้นแม่เขาหน้าเข้ม แล้วมันก็จะเปิดๆตรงหูแบบนี้เป็นด่างๆตรงหูนะคะ ดาวอังคารนะคะ อี พี นี้มามีมาแบ่งแค่สองกระถางเองนะคะ เนี่ยคือแม่เขาเพิ่งฟื้น ส่วนตรงนี้จะเป็นวันศุกร์นะคะ เนี่ย วันศุกร์วันศุกร์โตเต็มที่ก็จะกัดแบบนี้เลยวันศุกร์นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นยักษ์กุเปรันนะคะ เนี่ยยักษ์กุเปรัน ยิ่งยิ่งโตยิ่งสวย ส่วนตัวนั้นยักษ์รามาสูร อี พี นี้ยังไม่โตนะคะ <laughs> รอก่อนเนาะ กุเปรันนะคะ ยักษ์กุเปรัน ตัวสุดท้ายวันนี้ก็จะเป็นหงส์ดารุณนะคะ เนี่ย แม่พันธุ์หงส์ดารุณ อันนี้คือแก่จัดๆนะคือต้องได้ผ่าอีกแล้วนะคะสำหรับหงส์ดารุณเนาะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอา กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ